เอาครับผมเพิ่มนะ เอาเริ่มที่พี่นายก่อนเลยแล้วกันครับในฐานะผู้กำกับครับใจซ่อนรักยังไงฮะสำหรับเรื่องนี้พี่นาย
ค่ะ ค่ะก็ใจซ่อนรักจริงๆมันจะเป็นเรื่องที่ ค่อนข้างครบรสค่ะมันจะมีตั้งแต่ดราม่ารัก
อ่า
ตลก comedy ทุกอย่างแบบครบรสค่ะก็คือเรามีทั้งหมด8 EP ภายใน8 EP เนี้ยเราพูดเลยว่ามันจะเข้มข้นหมดทุก EP คือพลาดการติดตามไม่ได้เลยค่ะ
อ่าฮะ
ทุก EP จะมีเรื่องของมันอยู่ข้างในทั้งหมด
อือฮึ ในฐานะผู้กำกับทำไมได้น้องหลิงกับน้องออมมา
จริงๆต้องบอกว่า จริงๆเรา cast หนักมากเราจะพูดกันตรงๆว่าเรา
อือฮึ
cast หนักมากกับตัวละครของฟาราดากับน้องเอิญ
นะฮะ
เรา cast หนักมากเรา cast เดี่ยวเขาแล้วก็เอาเขาสองคนมา cast ด้วยกันจนสุดท้ายเรารู้สึกว่าเฮ้ย คู่เนี้ยเคมีดีมากคือณวันที่เขามา cast ด้วยกันคือยังบอกกับน้องสองคนว่า พอวันที่ดู cast แล้วบอกว่าอยากลงไปกำกับน้องแล้วค่ะอยากลงไปกำกับน้องแล้วก็ถามน้องสองคนว่า happy กันไหมมีความสุขกันไหมสองคนรู้สึกรักกันไหมแล้วเขาก็ตอบกันมาว่า
รัก
จริงๆพี่ไม่ได้โกหก
แสดงว่าเคมีความเป็นตัวละครในเรื่องมันชัดเจนมากพี่นาย
ชัดเจนมากค่ะชัดเจนมากค่ะคือจะบอกก่อนว่านักแสดงที่มา
อืม
cast ทั้งช่องอะค่ะจริงๆดีหมดนะคะทุกคนดีหมดเลยการแสดงของเด็ก
อ่าฮะ
gen ใหม่ของช่อง3ดีหมดเลยค่ะเพียงแต่ว่า character และเคมีที่มันเข้ากันมันเข้ากับคู่นี้เท่านั้นเองค่ะ
อ่า อ่ะงั้นทางหลิงออมละหลิงออมแล้วค่ะพี่นายเขายกไอ้นี่ให้เราขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เป็นไงบ้างฮะกับเรื่องนี้ใจซ่อนรัก
เรื่องนี้ใช่ไหมคะใจซ่อนรักก็รู้สึกว่ารู้สึกดีตั้งแต่ตอน cast แล้วคือรู้สึกเหมือนพี่นายคือต่างคนต่าง
อ่าฮะ อืม
ก็สบายใจแล้วก็มีความสุขที่ได้ อีกคนหนึ่งนางเอกกันและกัน
อืม
มาเป็น ในซีรีส์ใจซ่อนรัก
อืม
แล้วก็ระหว่างการทำงานก็ happy support กันก็ต้องขอบคุณน้องออมมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่นายที่แบบช่วยกำกับ น้องๆทุกคน
อ่ะออมเป็นไงบ้างออม
ดีใจค่ะดีใจที่ได้เล่นเรื่องนี้เพราะว่าอย่างที่บอกคือคนในกองเขาอบอุ่นกันมากแล้วก็เหมือนมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเราที่เราสามารถเป็นตัวเองได้มากๆแล้วพอเราเป็นตัวเองได้มากๆเราก็รู้สึกว่าเหมือนเราทำมันออกมาได้ดีแล้วก็เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้แฟนๆทุกคนได้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ เป็นซูซี่ค่ะ เป็นผู้จัดการของซุปตาดาราท่านหนึ่งเนาะ
เออ
ที่ในเรื่องเนี่ยเขามีชื่อเสียงมาก แต่เขาก็ค่อนข้างจะวุ่นวายในเรื่องของความรักนิดนึง ซึ่งเราเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในทุกเหตุการณ์นั้นเราก็ต้องคอยแบบว่าสังเกตลูกสาวเราว่า ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้ว ลูกสาวเราเศร้าหรือว่าลูกสาวเรามีความสุขอะไรเงี้ยเราต้องคอยดูแล feel อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็วันๆก็มีแต่เรื่องเนาะดูมีแต่เรื่องดูมีแต่เรื่อง
คือดูอยู่เงียบๆกับเขาไม่ได้อะไม่ได้
แล้วก็เป็นคนที่เดินเก่งมาก ในบทซูซี่จะมีบทบ่อยมากคือ จะไปไหนอ่ะ จะถามบ่อยคือไม่รู้เดินไปไหนนักหนา
ขออนุญาตเสริมนิดนึงนะคะ จริงๆตัวละครของพี่เอแคร์ค่ะซูซี่จริงๆตั้งแต่ทำบทประพันธ์เรื่องนี้แล้วก็เรารู้ว่าจะเป็นตัวละครตัวนี้ค่ะก็คุยกับคุณดิวว่า
ค่ะ
เราหมายมั่นปั้นมือว่าเราอยากได้พี่เอแคร์
อุ้ยขอบคุณมาก
เป็นคนเดียวที่เราอยากได้แล้วมาร่วมเลยโดยที่แบบไม่ได้สนใจด้วยว่าเล่นได้หรือไม่ได้อันนี้พูดตรงๆไม่ได้สนใจตรงนั้นเลยแต่แล้วสุดท้ายพอพี่เอแคร์มาเข้าฉากเราวันแรกเราพูดเลยว่าฉลุยละเพราะเขา
นิวยัง
อืมขอบคุณค่ะ
เล่นดีมากแล้วก็ ไม่เห็นถือบท เรื่องจริงแต่จริงๆพี่เพิ่งรู้ว่าอยู่กับน้องออมกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่เราก็ช่วยๆกันท่องบทอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่คือหนูไม่เคยเป็นนักแสดงมาก่อน
ไม่ ไม่ได้ท่องบท
แล้วทีนี้ปุ๊บหนูก็ไม่รู้ระบบว่าเขาต้องทำกันยังไงกัน
อ่า
เวลาหนูนั่งแต่งหน้าอย่างเงี้ยหนูก็จะแบบท่องบทระหว่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยในขณะที่ทั้งสองคนไม่เคยท่องให้เห็นเลย
อ่า
หนูเลยอุ้ยไปจำกันมาจากไหนอะไรเงี้ยแล้วคือแบบบทยาวมากทั้งสองคนแบบเก่งมากอะไรเงี้ยครั้งต่อมาหนูก็ต้องทำการบ้านคือต้องซ้อมมาจากบ้านเลย ไม่งั้นกดดันเวลาอยู่หน้ากองคือแล้วหนูก็ไม่แน่ใจว่าซูซี่เนี่ยต้องเล่นประมาณไหน
อ่า
หนูก็เลยถาม ไหนใครอ่านมาบ้างนิยายเรื่องนี้ใครอ่านมาบ้าง ทั้งกองเงียบนี่นายยกมือพี่อ่านมาครับ ซูซี่คือน้องครับ
อ่า
ก็เลยแบบมั่นใจในการเล่นเลย
อ่า
แล้วพี่นายมีความคาดหวังแค่ไหนกับซีรีส์เรื่องนี้อย่างที่บอกว่าพี่นายก็เคยอัดกำกับ Girl Love มาก่อน
จริงๆต้องบอกว่านักแสดงแล้วก็ทีมงานตั้งใจมากกับเรื่องนี้เราลงกันแทบจะทุกขั้นตอนค่ะตั้งแต่บทเรามีบทแล้วเราเอาบทมาให้น้องสองคนเวิร์กช็อปให้ครูบิวมาช่วยเรื่องของ acting การแสดงคือเราขยี้กันทุกอันนะฮะทุกๆ moment แล้วเราก็แอบคาดหวังเนาะเราก็อยากให้คนรักคนชอบคน happy กับผลงานของเราและยิ่งเป็นเรื่องถือว่าเป็นเรื่องที่สองนะคะที่นายจับเก็บเรื่องของ sapphic หรือ หญิงอะไรอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกแบบ พูดตรงๆว่า ตั้งใจมาก
อ่า
อีกนิดเดียวกินบทเข้าไปแล้วค่ะ
กระแสตอบรับมาก็ดีมากนะพี่นายแต่ปล่อย pilot ออกมาหรืออะไรออกมาคือแบบว่าเอ้ยมันยังไม่ได้ on เลยแต่ว่าเหมือนกับว่ามันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นไง
คุยกับน้องๆว่า
ค่ะ
ปลื้มมากค่ะปลื้มมากแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณแฟนคลับทุกคนจริงๆต้องขอบคุณบ้านด้อมทุกคนเพราะจริงๆแล้วนายจะขออนุญาตบอกว่าเขาทุกคนเป็นแรงผลักดันให้เรื่องนี้ค่ะจริงๆไม่ใช่แค่นายอาจจะเป็นกระบวนการผลิตนักแสดงทุกคนตั้งใจทำแต่จริงๆคนที่พยายามจะให้ใจซ่อนรักไปสู่อินเตอร์หรือไปสู่ทุกที่มันคือพวกเขาทุกคนค่ะ
อืม
อืม
เมื่อ
แสดงว่าเราคาดหวังไปถึงแบบแฟนคลับระดับอินเตอร์เลยป่ะคะพี่นาย
คาดหวังค่ะ
คาดหวัง
คาดหวังค่ะไม่คาดหวังไม่ได้แล้วค่ะทุกคนเขาเชียร์กันขนาดนั้นค่ะ
ความมูก็มานะเมื่อกี้ถึงลงทุนรำเองเลย
เออ ลำเอง
ค่ะคือต้องขออนุญาตบอกก่อนว่าเผอิญนายเป็นเด็กนาฏศิลป์เชียงใหม่ค่ะคือตั้งใจว่าจริงๆอยากรำถวายพระพิฆเนศกับพ่อแก่ค่ะแล้วพอขออนุญาตทางคุณดิวทางช่องดิวก็บอกดีได้อย่างอะไรก็ดีก็เลยตัดสินใจว่าอยากรำถวาย
อ๋อ อืม อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เลยวันนี้ถือโอกาสวันนี้เลยวันดี
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวพี่รบกวนพี่นายอีกนิดนึงตัวละครตัวอื่นล่ะฮะช่วยแนะนำหน่อยฮะน้องๆมีพี่เจฟพี่ใครต่อใครอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนายขออนุญาตเริ่มที่นี่ก่อนเลยอิงฟ้าค่ะอิงฟ้าจริงๆ
อ่าฮะ อ่าฮะ
รู้เลยใช่ไหมครับว่าเป็นคู่แข่งใคร
อ่า
อิงฟ้าเป็นคู่แข่ง
เป็นคนดีแน่เลย
อ่ะ อะไรลูก
สวัสดีค่ะ หญิงนะคะ รับบทเป็นอิงฟ้าค่ะ อิงฟ้าก็เป็นตัวละครที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าตอนนี้เขาจะแบบมาเป็นคู่แข่งของหมอฟาราดา แล้วก็ชอบน้องเอิญแล้วก็แบบเหมือนจะตาม ชอบจริงนะคะ แต่เขาไม่เอาเฉย
สวยมาก มีแต่คนจีบ
ๆ ก็กลายเป็นว่าเราต้องไปช่วยน้องออมทำภารกิจอย่างอื่นแทนนะคะ ในการ
อือหือ
ไม่รู้ไปบอก อุบไว้ก่อน
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งสำคัญค่ะ คือน้องพริกขิงค่ะ ตัวละครของลาตีค่ะ ในเมื่อถ้าเกิดเรามีอิงฟ้าเพื่อจะเป็นคู่แข่งทางนี้ลาตีก็จะเป็นคู่แข่งทางนี้เช่นกัน
วันนี้หน้าตึงมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ
อ่ะราตรีว่าไงคะลูก
ค่ะ สวัสดีค่ะพริกขิงนะคะ รับบทเป็นราตรีค่ะราตรีก็จะเป็นดาราสาวคนหนึ่งที่มีความมั่นใจในตัวเองมาก แล้วก็ คือด้วยความที่เราก็พบเจอคุณหมอบ่อยนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนไข้ในการดูแลผิวหน้ากับคุณหมอ เราก็เห็นว่าโปรไฟล์เขาดีอะค่ะ เราก็ชอบเขารักเขา
ถามหมอยัง
พี่ขออนุญาตบอกนะคะว่าน้องเอิญน่ะดุจริงนะคะ
ถามหมอยัง
น้องเอิญดุจริงนะคะ
เหมือนตอนนี้กำลังถ่ายละครอยู่
ค่ะ
ทุกคนยังไม่หลุดจาก character
ค่ะ แล้วก็ตัวละครอีกคนถ้าเกิดสมมติว่าเราบอกว่าเรามีพี่ซูซี่อยู่ฝั่งน้องเอิญเราก็จะมีรสลินอยู่ฝั่งอาจารย์หมอค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเนเน่ทันชนกยุทธสารสิริค่ะ ก็รับบทเป็นรสลินค่ะ เป็นพยาบาลที่คอยดูแลอาจารย์หมอฟารดาค่ะ ก็จะรู้ทุกเรื่องในส่วนของอาจารย์ฟารดาค่ะ จะเป็นคนคอยดูแลทุกอย่างเลย ถ้าพี่ซูซี่บอกว่าอยู่ใน part สำคัญของน้องเอิญรสลินก็อยู่ใน part สำคัญของอาจารย์หมอฟารดาเช่นเดียวกันค่ะ
เดี๋ยวพี่ขอเก็บ 2 คนนี้ไว้ท้ายสุดนะคะเมื่อกี้เรามีคู่แข่งใช่ไหมครับ เราขอแนะนำคู่แข่งฝ่ายชายหมอวิษณุ
สวัสดีครับ เป็นต่ายณัฐนิตครับ รับบทเป็นคุณหมอวิษณุครับ หมอวิษณุเนี่ยเป็นแป๊บนึงเป็นอะไรนะ
เป็นอะไร
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่แล้วใหม่
5 4 3 2สวัสดีครับ เป็นต่ายณัฐนิตครับ รับบทเป็นคุณหมอวิษณุครับ คุณหมอวิษณุเป็นทายาทบริษัทนำเข้าเครื่องมือแพทย์ คือเป็น partner คู่ค้ากับโรงพยาบาลเซนต์คิงมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วทีเนี้ยเขาก็อยากจะให้รุ่นลูกเนี่ยแบบดองกันอาจจะได้แบบว่า perfect ร่วมทำธุรกิจกันสืบไปก็เรียกว่าเป็นผู้ชาย perfect คนหนึ่งที่มีทุกอย่างยกเว้นแฟน
มีไหมข้างหลัง
สายตาค่ะเรา
นั่นแหละครับก็ แล้วก็ส่วนตัวของหมอวิษณุเนี่ยจะมีเส้นเรื่องของตัวเองด้วย แต่เดี๋ยวขอแบบขออุบไว้ก่อน ใช่
ก็ขอแนะนำอีกตัวละครสองคนที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวเพื่อนสนิทของหมอฟาราดานะคะ นะคะขออนุญาตแนะนำหมอแทนก่อน เพราะว่าหมอแทนเนี่ยจะอยู่ทุก moment สำคัญของฟาราดา
ครับ สวัสดีครับ ผมแก๊ปจักรินครับ รับบทเป็นหมอแทนนะฮะ ก็คือในเรื่องก็คือจะอยู่กับฟาราดาตั้งแต่ตอนที่ไปเรียนที่เมืองนอกเลยครับ แล้วก็จะเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด การเติบโตของความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขากับ เอิญครับมาตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะซึ่งใน part ที่เขามีความสุขเราก็อยู่ด้วย แล้วก็ใน part ที่เขา มีความทุกข์เนี่ยเราก็อยู่ด้วย
อีกคนค่ะ หมอโบ อันนี้ตัวละครสำคัญค่ะ ดูเหมือนจะเจ้าชู้นิดนิด
เอ๊ะนิดหรือเปล่านะ
สวัสดีค่ะจ้าจ๋าแดนดาวนะคะ รับบทเป็นหมอโบค่ะ ก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นเพื่อนกับหมอฟาราดา แล้วก็เราจะเป็นคนที่คอยอยู่ข้างๆเขาเหมือนกัน แต่ว่าเราแอบแบบว่าสงสารน้องเอิญบ้าง เล็กน้อย เล็กน้อย <laughs> ก็จะมีใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าในเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้มีคู่แบบว่าเป็นตัวเป็นตน แต่ว่าถ้าช่องสามจะกรุณาทำอะไรก็ยินดีนะคะ
มีการขอกันนะไม่ขอบคุณค่ะ
คุณดิวอยู่ในห้องนู้น
เออ
แล้วก็ตัวละครสองตัวสำคัญที่สุดก็คือฟาราดาและเอิญ
อุ้ย
เอาเลยลูก
เอาครับเป็นไงครับฟาราดา
ฟาราดาฟาราดาก็จะเป็นจริงๆ ชีวิตจริงอะก็คือเรียกว่า perfect ก็ได้ค่ะ เพราะว่าด้วยฐานะหน้าที่การงานแล้วก็ เรียนหนังสือเก่งทุกอย่างอยู่ในกรอบของ พ่อแม่ค่ะ จนกระทั่งเจอคนนี้ ที่แบบ
ยังไงครับ
คุณหมอจะเป็นคนที่แบบรักเดียวใจเดียวเลย
อืม
เพราะว่า เป็นคนที่แบบ เข้ามาในชีวิตค่อนข้างที่จะยากกำแพงสูง แต่มีคนเดียวที่สามารถพังเข้ามาได้ก็คือน้องเอิญ แล้วกว่าจะซ่อมกำแพงได้ กลับมาอีก ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่แบบว่า จะพยายามให้เขา ออกไปอีกครั้งหนึ่งแบบไม่ให้เขาเข้ามาและปิดประตูแล้ว
อ่า
แล้วจะดูว่าเขาสามารถแบบซ่อมกำแพงนี้ได้หรือเปล่า
ที่เขาบอกไง เธอสวยรวยเก่ง perfect แต่ลืมแฟนเก่าไม่ได้
อ๋อ อันนั้นค่ะ
แฟนเก่ามันเป็นยังไงคะ แฟนเก่ามันเป็นยังไงคะถึงลืมไม่ได้
สวย
อ่า แซ่บไหม
แซ่บ
แต่คุณหมอไม่ชอบคนแซ่บนะ
เอ้า
ไม่ชอบดาราสาวแต่งตัวโป๊
เอ้ย
จริงๆในเรื่องก็จะเป็นคนที่แบบไม่ชอบให้แฟนเข้าวงการ
อ่า
แต่ทำไมเขาถึงเลือกเข้าวงการก็ต้องติดตาม
ใช่ ตอนนี้แบบแฟนๆแบ่งเป็นทีมแบบว่าแม่น้องเอิญแม่พี่หมอแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างคะ
ก็เหมือนแม่น้องเอิญจะเยอะกว่า หนูก็เลยพยายามเงียบๆไว้ดีกว่า
แบบมีอะไรก็ขอความช่วยเหลือจากแม่ๆนี่แหละค่ะแบบแม่ค่ะละตีแกล้งหนูค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็จะแบบฟ้องแม่ละอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นความสนุกสนานที่ออมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน ใช่ไหมคะละตี
ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเธอเลย
แล้วเธอมาแซวฉันทำไม
ไปเลย
รังแกกี่โมง
รังแกมากในทวิตอะไรอย่างเงี้ยรังแกมากนะคะคุณนา
แค่ทักทายปะ
โอเค
สวัสดีชมหน้าแฟนเก่าคุณหมอ
ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะชมหน้าแฟนกับคุณหมอสวยไหม
สวยมาก
ทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
สุดท้ายแล้วให้หลิงออมฝากเลยค่ะใจซ่อนรักจะได้ดูกันเมื่อไหร่ตอนไหนยังไง
ค่ะ ก็ใจซ่อนรักนะคะ ได้ดูกันวันที่ 23 มิถุนายนนี้นะคะ
24
เรียบร้อย เรียบร้อย ไปเละ
มาค่ะ
วันจันทร์ที่24
วันจันทร์ที่ 24โอเค1 2 3ก็ใจซ่อนรักนะคะ ฝากทุกคนด้วยค่ะ วันจันทร์ที่ 24 มิถุนายนนี้นะคะ เสนอเป็นตอนแรกค่ะ ที่ช่อง 3 กด 33 นะคะ
เวลา
4 ทุ่ม 4 ทุ่มมาแน่
ดูย้อนหลังได้ไหมดูย้อนหลังได้ไหม
ดูย้อนหลังได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแอป 3 plus นะคะ หรือว่าจะเป็น Netflix ก็มีค่ะ
Netflix ย้อนหลังวันที่ 25
ใช่ Netflix ย้อนหลังวันที่ 25 อันนี้เราเป็นข้อมูลแน่น
ฝึกไงยังอินในโบสถ์พยาบาลต้องคอย support ข้อมูลอาจารย์ฟาราดา
เนี่ยเห็นไหมนิสัยเขายังตรงกับโรสลินเลย
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ได้ปุ๊บ